สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้แม่เก๋กับน้องฟานจะมาทำ
ลูกชุ
ลูกชุบ
บชุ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 บ ลูกชุบเป็นผลไม้ มีทั้งผักและผลไม้
มีเป็นก้อนเล็ก
ก้อนเล็กๆ มีวุ้นเคลือบ
ๆที่มีเป็นสีวุ้น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องฟาร์มจะมาปั้นให้เพื่อนๆดูนะ
ปั้นเป็นกลมๆเลย
เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ กับพาลูกเข้าครัว
พาเข้าครัว
ก็นึ่งแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาถั่ว เติมนม 200 ml เสร็จแล้วน้ำตาลแม่ก็เอาไว้ที่ 150 กรัม ปลดล็อกเลยครับ ยกขึ้นมาครับ เทเลยครับ เท เอาน้องเอาพาย เอาพาย เอาพาย เอาพายคนลงมานะ เท คนไปเรื่อยๆเลยนะน้อง เป็นไง คนจนเหงื่อแตกไหมครับ โอ้โห อย่างกับพายเรือฮึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> เป็นไงครับ โอ้โห มันใช้พลังงานอย่างสูงเลยใช่ไหมครับ คนเพื่อที่จะให้มันเหนียว มันข้น ออกกำลังกายขั้นสูงสุดเลยนะน้องนะ เป็นไงครับ
ก้อนใหญ่มากๆ
อ่ะ เป็นไง หอมด้วยไหม หอมด้วยไหม
เดี๋ยวเราจะปั้น เดี๋ยวเราจะนอนปั้นเลย
คนไปก่อนคน นอนปั้น โอเค เป็นยังไง <laughs> ได้แล้วเนี่ย เป็นแล้ว พอแล้ว อ่ะ ได้ก้อนใหญ่แล้ว เอามาใส่นี่ก่อนลูก เอามาใส่ในนี้ไว้ มันจะได้ไม่แห้ง วางไว้นี่เลยครับ แล้วทีนี้เราจะทำเป็นก้อนกลมเล็กๆนะ ก้อนกลมเล็กๆ
เราแกะออกมาหรือเปล่า
แกะออกมาเป็นก้อนกลมเล็ก
น้องฟ้าก็จะเทวุ้นลงไปเลยนะ
ๆเอา ทิ้งไว้ให้ละลายสัก15 นาทีลูกแม่เก๋จะเทน้ำตาลทรายเข้าไป
เอาวางไว้ตรงนี้กันนะ
วันนี้เป็นลูกชุบแบบในจินตนาการของน้องฟาร์มนะคะ มาดูกันค่ะว่าได้อะไรกันบ้าง ลูกชุบของน้องฟาร์ม ได้อะไรบ้างน้องฟาร์ม
ได้ หลายอย่างเลยอ่ะ
หลายอย่างเลยมา เชอรี่ร่วมเป็นส้ม
ไม่เก๋
จุ่มลงได้เลยครับน้อง จุ่มลงได้เลย โอเค อันไหนยังไม่โดนก็ลองตักใส่ดู หงายขึ้น หงายขึ้น โอเค เอาไปเสียบไว้เลยครับ
เอาไป
ขโมยกินอีกแล้วนะเนี่ย มันผ่านแล้วเหรอ
ผ่าน
ดูผลงานสิ ลูกชุบวันนี้มันเป็นลูกชุบแบบศิลปะ พร้อมกับศิลปะน้อง ลูกชุบในจินตนาการแล้วกันเนาะ ลูกชุบ แต่ก็เป็นไง อร่อยใช้ได้ อร่อยใช้ได้
อร่อยใช้ได้
<laughs> ไหนลองกินให้ทุกคนดูหน่อยสิ ไม่รู้ผลไม้อะไรบ้างเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นงานปั้นศิลปะของน้อง โอ้โห สตรอเบอรี่ก็ไม่ใช่สตรอเบอรี่ องุ่นเงาะส้มอะไรก็ไม่เหมือน
นี่คือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ กินสตรอเบอรี่ <laughs> เปรี้ยวไหมสตรอเบอรี่
หวาน
<laughs>
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องฟากับแม่เก๋ด้วยนะ บ๊ายบาย